แก Earl Grey สวยมาก
กดได้
เพราะว่าสีมันไม่ตะโกน ขอดูไซส์ M หน่อย มันเหมือนคล้ายกันนะแม่ เดี๋ยวหาก่อนนะไซส์ M
ไม่แต่จริงๆอ่ะยี่ห้อนี้ต้องใส่
เต็มมืออ่ะแป๊บบิวช่วยหน่อย
oversize ครับยี่ห้อนี้ต้องใส่ oversize สวยนะ
ไซส์ M มีไหม ไซส์ M นี่ไงไซส์ M
ที่กดแล้วเดี๋ยวนะ
นี่ค่ะไซส์ M เนี่ยไซส์ M มันเป็นทรง
วันนี้ต้องได้กระเป๋าใบเนี้ย
oversize แบบผู้ชายหน่อยเบาๆ อันนี้ล่ะ อันนี้สวยมาก อันนี้ควรค่าแก่การซื้อ ถูกต้อง
ผม ต้องกดให้ครบทุกสีเพื่อจะได้
สีนี้ดี พี่พีสีนี้ดีมาก Earl Grey นะคะ
กระเป๋า
Earl Grey สวยมาก แล้ว light pink อะคะ
นี่อยู่ในมือเลยครับอยู่ในมือเลย
ถ้า XS มันเล็กมากไหม
ทุกคนขอเวลากดของตัวเองแป๊บนึงนะ
หรอเล็กใช่ไหมคะ ก็40อยู่นะ ได้อยู่นะ
ทุกคน Lifework ตอนนี้ flash sale ทุกตะกร้าตั้งแต่ 3 31 32 33แบบถูกจริงๆแล้ววันนี้ครบ10,000
light pink อยู่ไหนคะ
บาทอ่ะที่จะได้แบบแมวกระเป๋าหรือแก้วนะ คือต้องซื้อให้ครบไม่จำเป็นต้องซื้อรอบเดียวซอยบินได้เลยนะเดี๋ยวเขารวมชื่อให้แต่ไม่รู้จะได้อะไรเดี๋ยวเขาจะเลือกให้เราเอง
สีนี้สวยมาก ไม่มีอะไรผิดพลาด จ้ะ อ่ะฮะ
ทีนี้ประเด็นคือใครรอเสื้อน้องหมาอยู่นะกดได้เลย1,020 บาทจริงมันถูกมาก Light Gray มาแล้วดีกดได้เลยจะบอกว่าถ้า XS อก 42 S อก 44 M อก
Light grey โคตรจะสวย
46 L อก 48 และ XL อก 50 จะบอกว่าเราเจอทุกคนที่มาหาเวลาแบบเวลาไลฟ์ในร้านแฟชั่นเกาหลีมีทุกคนบอกเมื่อไหร่จะได้
นี่ใส่อะไร
Lifework เมื่อไหร่จะได้ Lifework เราได้แล้วนะครับถ้าใครอ่ะจะซื้อ 1,020 บาทคือถูกจริงๆ
ไซส์ M เหรอ
คือจะบอกว่าทุกคน1,020 บาททุกคนซื้อ Lifework ลายหมาเนี่ยคือมันฮิตมากมันฮิตแบบที่ทุกบ้านนะแทบมีกันแทบทุกคนแต่อาจจะไม่ครบสีปกติซื้อเท่าไหร่ครับ แก้มหมูใส่ไซส์อะไรอยู่ตอนนี้
ตอนนี้ใส่ไซส์ M นะคะ อันนี้คือไซส์ M กำลังคิดอยู่ว่าจะเอา XS ไหม
ไม่แต่จะบอกว่าใส่สวยอ่ะคือเอาจริงนะถ้าใส่แล้วสวยอ่ะคือ XL อก 50
ไซส์ M พี่ใส่ไซส์อะไร XL
ผมจะกดให้ครบหมื่น
อันนี้บิวสูงเท่าไหร่นะ
186
186ใส่ XL อยู่
ใจมาซื้อหรือตั้งใจมาขาย
นี่ XL อันนี้หนูใส่ไซส์
ตั้งใจมาซื้อ
M อยู่
ผมชอบมากเสื้อยี่ห้อนี้คือ
นะคะ นะ
cutting มันสวยมาก ทุกคนปกติเราซื้อ
XS ไม่ให้ดู
ปกติอ่ะเราซื้ออะครับ ราคาเท่าไหร่กันบ้าง
นี่ค่ะ XS
น่ารัก
อุ้ยไซส์ XS ก็กำลังดีสำหรับผู้หญิงนะ เพราะว่าอกอยู่ที่เริ่มต้นก็42 40
นี่กดทุกสีเลยนะเนี่ย
อุ้ยยังไงอะ
เอาบางสีก็หมดไปแล้วเมื่อกี้ยังทันอยู่เลย
สีนี้สวยมาก light grey สวยมาก ใครคิดอะไรไม่ออกซื้อ light grey กับสีขาวสีดำไปก่อนเลยสีพื้นไปก่อนเลย หนูใส่ไซส์ M นะคะหนูจะใส่ไซส์ XS ให้ดูนะแม่นะ XL หมดบางอันก็ XL หมดบางอันแม่หลายอันมันมีแบบ
ทุกคน
ไม่ต้องเลือก
ตะกร้าของน้องหมามันตั้งแต่30 31 32 33 34นะลงไปเลือกได้ราคาดีมาก 1,020 บาททุกตัว ถูกมากจริงคืออันเนี้ย
ตะกร้าของน้องหมาอยู่ที่31
XS
ถึง36
หนูซื้อ 1,500แต่ถ้าวันนี้หนูซื้อหนูเอาไปถัวเฉลี่ยกับที่หนูเคยซื้อแล้วได้ลูก
เป็น31ถึง 36 ทุกคนราคาแบบเนี้ย ขอเข้ามาให้จริงๆนะถึงได้อ่ะ
XS ใส่ได้จริงปะเนี่ย
เดี๋ยวทุกคนขอเวลานิดนึงจะซื้อของตัวเองกัน ให้ได้ของแถม
อ่ะ XS ค่ะ อุ้ย XS ก็กำลังดี
แล้วของแถมมีจำนวนจำกัดอันเลยนะคะ
ชะนีสาวป่ะ
ต้องรีบกดรีบซื้อ
จริงๆ
นีสาว XS
พอดีตัวพอดีตัวนะ
ใช่ป่ะ
อุ้ยเกรย์สวยมาก
ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไป
เพราะว่ามีแต่ใหญ่ๆเสื้อเล็กบ้างดีกว่า ไม่ใส่แบบ ใส่ทับแบบฟิล
ใช่
ซื้อใหญ่
ไม่ดี คนข้างหลังรอซื้อก็ลองคนข้างหลังรอใส่
ครบหมื่นยัง
เธอใครจะเอานะคะ อันนี้คือหนูใส่ไซส์ XS ให้อยู่นะ ใส่ไซส์ XS ให้อยู่นะคะ
อุ้ยมันเหลือน้อยนี่
เธอถ้ามันหมดแล้วมันไม่มีเติมเนาะ
ต้องรอค่ะ
หรอ สีขาวใกล้หมดแล้วหลังบ้านกระซิบมา สีขาวในนี้เขาจะชื่อว่าอะไรอะคะตะกร้าไหนอะ
ทุกคนเลือกได้เลยนะ Lifework ถูกมากตอนเนี้ย
ถ้าสีขาว สีขาวอยู่ตะกร้า31สีขาวอยู่ตะกร้า31นะคะ สีขาวอยู่ตะกร้า31นะ เป็นสี white เลยนะ เป็นสี white เลย
อ้าวทำไมซื้อไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
วิใครจะซื้อนะ ไซส์เก ไซส์ถ้า
ตัวนี้สี green
นี่ ถ้าใครจะซื้อ light gray นะคะจะบอกให้ว่า XS เหลืออีก
TikTok อยู่ใช่ไหมครับ ไหนใครคือ TikTok
5 ตัวสุดท้าย
คนไหน
เป็นบอกว่า
นี่เป็นอย่างนี้เสมอเลยครับ
เหลือ 5 ตัวสุดท้าย ตอนนี้ใครจะเอาสำหรับตัวไซส์ XS นะคะ ไซส์อื่นหนูไม่แน่ใจถ้าเกิดจะเอาแบบนี้และเป็นแบบนี้กดได้
ไม่ใช่แอคนี้
ถ้าใช้ Wi-Fi เดียวกันได้
เลย
ไม่ใช่ต่อ Wi-Fi ด้วยครับ
อัปเดตป่ะครับพอรู้ว่ารู้นี่ไหมครับ
มาทุกคน
ผมก็ซื้อไม่ได้อะพี่เก่ง
ใช่อยู่ใกล้ๆกัน
มันอ๋อใช่
บิวซื้อได้ปะ
ถ้ามันใช้ Wi-Fi เดียวกันหรือว่าอยู่ที่เดียวกันมัน
ไม่ใช่
เคยใช้ Wi-Fi XS
จะกดไม่ได้
เอาแต่ว่าที่
อะ
มันจับได้
เป็นที่หนึ่ง
เอา Wi-Fi ออกนะ
เออถึงว่ามาอยู่ในบ้านกัน
เอา ต่อ
ทุกคน เชียร์สีนี้มากๆ เพราะว่ามันไม่ตะโกนจนเกินไปสำหรับใครที่แบบ
ใครสู้ให้หน่อย
มีลายนี้แล้วแล้วอยากได้ที่แบบว่าสีไม่ตะโกนนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆกดได้เลยพูดจริงๆถ้าถามให้หนูเชียร์นะ
เห็นปะปกติซื้อกัน 1,300 ถึง 1,800 แล้วเนี่ยราคานี้จริงๆ
แล้วเป็น
อย่างที่บอกคือ 1,020 บาทขอดูแต่ละสีเดี๋ยวไล่สีเลยมา ทุกคนครับใครรอ Lifework นะ ในไลฟ์นี้เลย บางคนอาจจะมีบางสีแล้ว แต่อย่างที่บอกว่าถ้า XS 6 42 S 44 M 46 L 48 และ XL 6 50 นะครับ บอกสีผมนะผมยกให้ นี่อะไรเอ่ย
เปลี่ยนที่อยู่อะ
อันนี้สวยมากนะ
ตัวนี้สีดำ
อันนี้สี dark blue นะครับ คือตะกร้าที่ปักอยู่เนาะ
มันจะเปลี่ยนที่อยู่อะ
ตะกร้าที่ปักอยู่
ตะกร้าที่30ค่ะ
ตะกร้าที่30นะสี dark blue อันนี้คือ
ตัวนี้สีครีมค่ะ
จะตามหาอีกอะ
สี green เลยนะครับ มาต่อ อันนี้คือเฟียกเรียกสีอะไรครับ
ตัวนี้สี grey ค่ะ
สี grey นะครับ สี grey ทุกคนสีมันตรงมาก อันนี้เป็นหมาม่วงเสื้อสีเหลืองนะครับ
สี yellow ค่ะ
สี yellow นะครับ อันนี้น่ารักนะ
ตัวนี้สี blue ค่ะ
อันนี้สีบลูนะครับ
บิวกดก่อนปะ
ทุกคนอันเนี้ยทุกคนต้องมีอันนี้ทุกคนต้องมีเป็นตัวแรกเริ่มที่
กดก่อนลองดูก่อน
คือตัวเนี้ยถ้าคนไม่รู้จะกดสีไหนกดสีนี้ก่อน
หรือสีนี้
ข้างหลังเป็นรูปน้องหมาอย่างนี้นะน่ารักมากนะเสื้อยี่ห้อเนี้ย
ใครใส่เฟซบูลด็อกกดได้เลย
ตัวนี้ตะกร้า31นะคะสี
ตัวนี้ตะกร้า
jet black ค่ะ
31 Jet Black นะครับ
XS น่ารักไหมทุกคน
Jet Black นะ 31นะอันนี้ตะกร้า31มาต่อ
XS ก็น่ารัก
อันนี้เรียกอะไรครับ
โอ้ พี่ว่ากำลังดี
ตัวนี้สี grey ตะกร้า31เหมือนกัน
ตัวใหญ่ๆเยอะ
สี grey ตะกร้า31นะครับ ค่อยๆดูไปนะเดี๋ยวเวียนให้มาอันนี้สวยมากสีเขียวถ้าใครจำได้เคยไปไลฟ์ที่โกดังแล้วใส่สีนี้
สีกากีค่ะ
อันนี้สีเขียวขี้ม้าชื่อสีกากีนะครับ
บางไหนหมด
อันนี้30ใช่ไหม
31ค่ะ
อันนี้ตะกร้า31เหมือนกัน มา
ไม่ใส่กางเกงกระโปรงค่ะถูกต้องไม่เป็นผิดพลาด
อันนี้เรียกสีอะไรครับ
อันนี้ส
อันนี้
ี coral ค่ะ30ค่ะ
30 เนาะ coral นะครับสีชมพูหมาเขียว
เป็นชมพู น้องหมาสี
อันนี้สีม่วงเลย
สี deep purple ค่ะ
Deep Purple นะครับ
น้องหมาเป็นสีเหลือง
มาต่อสีชมพูอ่อน
สี pink ค่ะ
อันนี้สวยมากสี
อันนี้น่ารัก
pink
น้องหมาเป็นสีขาวค่ะ
อ่ะอันนี้น้องหมาเสื้อดำหมาม่วง
อันนี้สี
น่ารัก
multi black ค่ะ
Multi Black นะครับ
ไม่มีอะไรผิดพลาดถูกต้องอก
30
31
ตะกร้า 31
44 ไซส์อะไรคะ
ไซส์ S
S ก็ได้จ้ะแม่ หนู36ตอนนี้หนูใส่ XS อยู่ที่ว่าแม่ชอบใส่ใหญ่หรือว่าใส่พอดีตัว
มาสีต่อไปสีชมพูตุ่นอันนี้สวยมากนะ
สี light pink ค่ะ
light pink ครับ
อันนี้ดี
ตะกร้า 30ค่ะ
กำลังดีเป็นชมพูที่ไม่ตะโกนจนเกินไปแล้วตัวหมาเป็นสีเทาถูกต้องเลยอันนี้
ตะกร้า30นะ light pink ไอ้นี่
ดูได้ไหมคะ
อันเนี้ยสวยมาก
เนี่ย
ของพี่ซื้อได้ไหม
หนูกำลัง
โอเค
ให้เก่งเก็บที่อยู่ก่อน
สี Earl Grey ค่ะ
อันนี้สวยมากนะเพราะว่ามันมินิมอลมากเห็นไหม ทุกคนเสื้อไปเยอะมากแล้วนะคือถ้ารวมกับไลฟ์เมื่อกี้น่าจะไป 50,000 บาทแล้วนะแป๊บเดียวเนี่ยครับใครจะกดได้เลยอันนี้สี
เดี๋ยวเช็ค
Earl Grey ค่ะ
Earl Grey นะครับ อันนี้
กดได้ปะ
ตัวนั้นสี
สีแสบมากเลยนะ
แสบตัว
hot pink ค่ะ
สี pink
สี hot pink
hot pink ใครจะกดเลยคือวันนี้อาจจะไม่มีเวลาเล่นอะไรเยอะนะของเยอะมากแล้วก็ราคาที่ทำให้ถูกมากจริงๆทุกคนปกติอ่ะทุกคนซื้อ 1,200 ถึง 1,500 แน่ๆยี่ห้อเนี้ยแล้วนี่คือ 1,020 บาทสีนี้สวยมากนี่เรียกสีอะไรอ่ะแบมกดให้พี่หน่อยสิ
สี dark green ค่ะ
dark green อ่ะ
สีเหมือนเขียวมัทฉะอันเนี้ยของทุกคน
อันนี้สวยมากกดให้หน่อยใช่ XL
อันนี้น่ารักมากอีกอันหนึ่ง
ชื่อ dark green นะตะกร้า30
นี่อาจจะเป็น top spender เหรอ
จะต้องได้กระเป๋าว่าวันเนี้ย
เอาก็ได้กระเป๋าก็ให้หนูปะ
อันนี้ก็สวยมากให้บุ๋มไหม นี่อันนี้เข้ากับทุกผิวคนไทยสีนี้ขึ้นแทบทุกคนจริงๆ
สี brown
นี่ เฉียบปะเผื่อเราส่งต่อนะ
กดได้เลย
พี่น้องเขารวมหัวกันไม่รู้หรอ
<laughs> นี่เป็นการไลฟ์กับบิวครั้งแรกนะครับในช่องแก้มบุ๋ม
เออ
มา
เดี๋ยวดูต่อไปหนูจะเรียนเชิญเขามารวมแบรนด์บ่อยๆช่วงนี้ตะกร้ารองเท้าเขาพังไปแล้วเราต้องหารายได้ให้น้องเพิ่มเติมก่อน
ได้เลยครับ ทุกคน
ธุรกิจล่ม
อย่างที่บอกว่า วันนี้ Lifework ถูกจริงๆถ้าใครเล็งเสื้อน้องหมาหรืออาจจะยังไม่เคยซื้อเนาะมั่นใจได้เลยว่าในไลฟ์นี้ถูกมากแล้วมันมาจาก official
สีอะไรไม่จบไม่สิ้นตอนนี้
เราไม่ได้มาไลฟ์แบบร้านพงร้านอยู่อะไรเลยคืออันเนี้ยเป็นร้านจริงๆของเขาเลยที่เป็นร้านลิขสิทธิ์
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ค
สเปล S เปล
แอสเฟล
หนูเดินมานานมากแล้วค่ะตั้งแต่ชื่อเก่าถึงชื่อใหม่
แล้วห้างสวยมากเพิ่งเคยเห็น มา
จริงเพราะว่ามันใหญ่มากพี่พีพูดก็พูด
หรอ
ตอนเรียนหนังสือลงมาอ้าวเดี๋ยวเสียเวลาเอาพูดเถอะ
ทุกคนอะกดน้องหมา ให้กดตะกร้านี้นะโอเคตอนนี้ไปเยอะมากแล้ว
พูดสีต่อพูด
อันนี้ยังอันนี้ไปยังอันนี้เขียวสดอันนี้ green เหรอครับอันนี้ green เหรอครับ
อันนี้เขียวธรรมชาติ
ใช่ค่ะ อันนี้ green ค่ะ สี green
แต่จริงๆถ้าไม่อยากเหนื่อยให้ผมถามอ่ะจริงใครทำป้ายแปะเดี๋ยวผมอ่านเอง
เอออ่ะต่อ
ได้เลยนะ อันนี้สวยมากอันนี้ไม่รู้เรียกสีอะไร
สีอะไรล่ะ
อันนี้เรียกสีอะไร
อันนี้สีอะไรคะ dark blue
อันนี้สี dark blue
dark blue อันนี้ควรมีคือใส่แล้วดูแพงอ่ะจริงๆ
ไหนให้บิวลองทาบซิว่าแพงไหม
เห็นไหมแพงเลย
เอ อ
เห็นไหมดูดี
จบ
dark blue
ของให้
จริงๆดู สีเทาสีเทา อันนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่ควรมีกดไปแล้วเหมือนกันเมื่อกี้พี่ได้ยังอ่ะ
หนู ใส่ XS ค่ะบิวใส่ XL ค่ะ
ถ้าซื้อหลาย
อ่ะ
ทำไมงั้นอ่ะ
พี่ต่อ
ไม่แบมทำได้แบมค่อยๆทยอยกด
พี่ขามาตัวนี้สีอะไรคะ
ตัวนี้อีกตะกร้าหนึ่งนะคะ
อันนี้เป็น
light beige
light beige นะคะจะเป็นอีกตะกร้าหนึ่งนะคะ light beige นะ
ตะกร้า 32ค่ะตัวนี้หมาทึบ
ได้ ได้ได้
ตัวนี้เป็นหมาทึบ
ทุกคน
พี่พีอันนี้มันเป็นหมาทึบแล้วอะ
อันนี้มันเป็นหมาทึบ
เอา31ก่อนป่ะหรือเอา32
สามเอ็ดสามเอ็ดสามเอ็ดอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้เราเวียนสีครบแล้วนะ
เอาเร็ว
นี่อันนี้
โชว์หน่อย
เป็นหมาดำเป็นเสื้อดำหมาแดงที่สวยสุดจริงๆหมาไม่ดำหมาแดง
หมาดำ เป็นหมาดำเหรอ
หมาแดงหมาแดง จะบอกว่าตัวเนี้ยใน Lifework อะตัวนี้สวย
ซื้อได้ไหมพี่เก่ง
จริงๆแล้วเพิ่งใส่ไป ถ้าใครจำได้เพิ่งใส่ไปที่เชียงใหม่ ครั้งล่าสุด
ใครไป
เขาไงตัวนี้ไง วันไปทำบุญไง
พ่อพี่จะรู้ไหม ไปตอนไหน
เหมาะเป็นพี่น้องกันมากหมาแดงใส่ไซส์อะไรคะ
หมาแดงใส่ไซส์อะไรคะ
อธิบายอีกที
XL XL จ้า XL
ยี่ห้อไลฟ์เบิร์กเนี่ยเดี๋ยวอ่านให้ฟังเลย
XL หนูใส่ไซส์ XS นะคะหนูใส่ไซส์
ยี่ห้อไลฟ์เบิร์กเนี่ยปกติอ่ะมันค่อนข้าง
XS
oversize XS จะอก42ยาว27 ไซส์
อ่ะ
S อก44ยาว27 M อก46ยาว28 L อก48ยาว29 XL อก50ยาว30นะครับใครจะกดกดเลยเดี๋ยวใส่
ออกไปนะ
เดี๋ยวจะอย่างนี้
เฮ้ยทำเสร็จรายการหมดสต็อกเหรอ
เอ้าทำไมอ่ะ
คนเย็นนำมาไลเกไลเกคนก็ซื้อไลเก XS XS หมดสต็อกไง
ไม่เราซื้อ XL 4แล้วใส่คู่กันไง 50
แม่ใจร้ายกับหนูไปป่ะ
ทุกคนเราไปต่อเราไปที่ตะกร้าหมาทึบตัวที่ต่างจากอันนี้หมดแล้วเพราะว่าเราบอกว่าสวยเราไปที่ตะกร้าหมาทึบ
เหลือไซส์อะไรเนี่ย
เอาตะกร้าหมาทึบมา
บอกว่าสวยสวยแกซื้อหมดเลยแกแรงเกิน
ปั กตะกร้าหมาทึบให้หน่อย
แก แรงเกิน
แบมปักตะกร้าหมา
ดู
ตะกร้า 32ค่ะ
ทึบให้หน่อย ปัก32ให้หน่อยครับ ทุกคนตะกร้านี้จะต่างกับตะกร้าเมื่อกี้เดี๋ยวเอาให้ดูชัดๆคือตะกร้าเมื่อกี้หมาเป็นหมาโปร่ง
หนูจะซื้อ XL เอา XL
แต่อันเนี้ยหมามีสีพื้นสวยเหมือนกันและราคาวันนี้คือราคาเดียวกัน 1,020 บาททุกคนไม่ต้องไปหาที่อื่นเลยเดินมาซื้อที่ร้านไม่ใช่ราคานี้นะป้ายเท่าไหร่อ่ะยังไม่ได้ถามเลยครับ
1,500 จะเอาสีอะไร
ใช่ค่ะราคาเต็ม 1,500ค่ะ
เลือก
ทุกคนมาซื้อเอง 1,500 นะครับ
หน้าช็อปก็ 1,500
เต็มที่ก็ลด 10ไม่ลดด้วยใช่ไหม
ไม่ลดด้วย
ทุกคนวันนี้ 1,020 บาทพูดไปเหมือนเสื้อแบบเสื้อปลอมอ่ะแต่ไม่ปลอมมันเป็นของแท้และมาจาก
โอ้
official เขาเลย ทีนี้อย่างที่บอกว่าเขามีตัวแทนในประเทศไทยแล้วนะครับเรา Lifework ในราคาไลฟ์เรา ถูกกว่าทุกร้านถูกกว่าราคาที่อยู่จริงๆใครจะกดได้เลยคือ
พี่พี
ฮะ
พูดก็พูดนะถ้าจะแม่จะทำกันแบบนี้ก็เอาให้หมดกันไปเลยดีไป พี่พีมันเหลือน้อยมากสต็อกอันนี้ทำไมรู้ป่ะไซส์ S เหลือ1ตัวไซส์
อ๋อ
M เหลือ6ตัวไซส์ XL เหลือ3ตัว
เอาให้จบ
มาก็สู้กันมาเลยไป
จบจบ
XL เอาของหนูไปทำไม
ทุกคน
ให้เอาไป
มาเราไปตะกร้าที่ปักอยู่คือตะกร้า32สิ่งที่ต่างจากตะกร้าเมื่อกี้แบวมากหมาน้อง สีทึบน้องมีสีอะหมาแล้วให้ดูข้างหลัง
เออเป็นไง
น่ารักดูอะให้ดู มันจะมีความแบบ แล้วสีที่สวยสุดคือสีดำ
เฮ้ย
ดูสิ
ดำครีมสวย
มาเรา
พี่ช่วย
ทำไมอันนี้เป็น33อ่ะ33เหรอครับ
ใช่ค่ะอันนี้เป็น33เพราะว่าสีมาใหม่ค่ะสีมาใหม่
เราไป 32 ก่อนเราไป32พวกนี้32เนาะ
2 ตัว 33ค่ะ33มี2สีคือสีชมพูกับสีนี้
ทุกคนตะกร้า32จะมี4สีถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
4สีเริ่มต้นจากสีดำสีนี้เป็นอีกสีหนึ่งที่ควรค่าแก่การเก็บจะบอกว่า Lifework อ่ะรุ่นนี้มันมีที่แขนด้วยนะ น่ารักมากจริงๆ
ติดใจไม่ได้
1,020 บาทแล้วคือ cutting จะบอกว่า Lifework คือ cutting ดีมากๆนะครับคอก็ดีแขนก็ยาวกำลังดีความยาวเสื้อก็กำลังดีเป็น street
ไปนะคะ
อูโดฮวานสวยอ่ะ
มากมันเลยฮิต
พีทอันนี้สีนี้มีพรีเซนเตอร์ชื่ออะไรนะคะ
อูโดฮวานค่ะ
อู
อูโดฮานครับ
ดังไหม ดังมาก เป็นพระเอกซีรีส์เกาหลี
พระเอกซีรีส์พี่ใส่ปุ๊บพระเอกเกาหลีเลยบิวใส่ปุ๊บนี่เป็นตัวร้ายของซีรีส์เกาหลี
ได้ไหม
จริง
ทุกคน
คือ
และตอนนี้เราทะลุ 100,000 ไปแล้วนะครับ
เย้
จะบอกว่า
ไม่หนูก็คิดได้
นี่เป็นสีตะกร้า32อันนี้ควรกด น่ารักมากจริงๆอันนี้เป็นสีดำอีกอันหนึ่งที่ควรมาก
ตัดสินใจอยู่ว่าไซส์อะไร
ทุกคนดูอ่ะน่ารักไหมอ่ะ ไม่มันคนละ feeling ต้องกดไป2ตัว อันนี้คือสีแรกของตะกร้า
จริงเหรอ
32และอีกสีหนึ่งที่สวยมากคือ
พี่ปู บอกให้ไปเกาหลีแล้วซื้อไม่ได้ราคาดี
นี่ ไปเกาหลีจริงๆมันไม่ได้ถูกขนาดนี้นี่มันถูกมากเขาให้เราแบบให้เราคือราคาว้าวอ่ะเอางี้ดีกว่า
หรอ สีข้างหลังก็สวย
อ่ะทุกคนดูอันนี้ อันนี้เป็น
อุ้ยอันเนี้ยถูกต้อง
อันเนี้ยควรกดเหมือนกัน
ถูกต้อง
ไล่อีกทีนะ XS อก 42 S อก 44 M อก 46 L อก 48 และ XL อก 50 นะ ใครรอไลฟ์เวิร์กวันนี้ในไลฟ์เรา ถูก มากๆ 1,020 บาทอ่ะ จะไปหาที่ไหนครับ